เซฟกูคักๆมึง เฮ้ยเฮ้ยสีไทยวะเฮ้ยของแสบเลยสีมันเฮ้ยเฮ้ยเซฟมีขาเฮ้ยแม่งมีขายังไหนอุ้ยดูได้เอาตังค์ไว้อีเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เอาแม่งอุ้ย ที่มันเล่นไหน
น่ะน่ะน่ะแล้วแล้วแล้ว ไม่
นี่ต้องเต็มสองนี่ กูเล่นเด้อนี่เดี๋ยวนี้ดิจิโร่
นี่วะนี่วะตายตายตาย
นี่นี่ไถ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 นี่
ขาคอมึงจะต้องรอดนี่นี่
อีน้าแม่น้าแม่น้าแม่นี่ไปอีกทางหนึ่ง
หำไหมหำถูหำไหม เออเออตายตายกู เออเมงต้องเคยวะกูเออเออ เออ เออ
โอ้ยกูเล่นละเด้อกูรู้แล้ว
อุ้ยแมงตายนี่ นี่นี่ดูดแมงดูด
เออเขาเขาเขาเออเขาว่าไหนเออเขา
นี่ดูดหำนี่นี่นี่ดูดากนี่ปล่อยนี่แล้วก็ดูด
เออแม่งไม่ดูทำกูอีกโอ้ย เออ โอ้ย
นี่เจ็บดากมึงนี่ปล่อยนี่นี่เดี๋ยวมึงเจอจานพระราชทานทุบหัวพอมึงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ดูดเออ
เออ แล้วก็ดู นี่นี่กูเล่นล่ะ
นี่หาหมูนี่ก่อนนี่เขาขวดก่อนนี่อีเอ้ยไปใส่แล้วเว้ยใหญ่กูพอแล้วกูจับมึงเซิงดินี่ เอ๊ะ
เอ๊ะทำไปแล้วเว้ยอีเดี๋ยวไปหาหมอนี่กันเจอเจอเจอเฮ้ยเฮ้ยเข้าใช่ไหมเฮ้ยยังว่าเดี๋ยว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 เฮ้ย ยังว่าสีลองหนวะเดี๋ยวแมนหรือบ่แมนวะเดี๋ยวลองใส่มือบ่ เฮ้ยเฮ้ยมือไว้เฮ้ยแก้วเลยสิเดี๋ยว ใส่เบิดโตแม่งนี่โดใส่นี่เฮ้แล้วก็ไปแกงบักท่อมนี่ยาวกันเจ็ดแต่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 นี่ขึ้นแม่งนี่นี่นี่ จะไปหลอกมันมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยลูกศิษย์เฮ้ยเป็นแสบเลยกินแมง โอ้แสบเลย งำงำ โอ้แสบเลยอีหามันก่อนอีไม้บรรทัดมันกระโดด ตุ้ม นี่ใส่หมองมอนกันยางจักจักจัก กูสิหลอกมันจนขี้แตกเลยแม่งนี่โดดเป็นหลุมชูสีบนี่ นี่ นี่ บักทอมอยู่ไสนอนี่ ใหญ่กูพอมึงเด้
เดี๋ยวสิหลอกก่อนยายยายมันออกมาเดี๋ยวถ้ามันออกมากูสิทับขี้แตกเลย
นี่สิทับกูขี้แตกวะนี่ยิบซีมาแล้วกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีไหนเฮ้ยเสียภาษาวะ เฮ้ย
นี่นี่นี่สิทับกูวะนี่นี่ทับตีนมึงแล้ว
เดี๋ยววะ อ้าวกู เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตีมันใส่สายไฟนี่เอาใส่ก่อนแล้วก็เปิดนี่
โอ้ยได้เลยแม่งตีเอ้ยยังมาเฮ้ยใครยังมาใบห้ามกูเฮ้ยมาซะทำกูเลยเฮ้ยรอด เฮ้ยเกือบตายแล้วกู